ทักทายทักใจ วันนี้มาอธิบายเรื่องปั้มติ๊กหลับนะครับ ปั้มติ๊กหลับหน้าตาเป็นไง ปั้มติ๊กหลับก็คือสตาร์ทไม่ติดนะครับ อาการของปั้มติ๊กเนี่ยก่อนจะเสียเนี่ยคือ จะกระตุกก่อนนะครับเร่งไม่ขึ้นนะครับเนี่ยคือก่อนจะเสียแต่คือคนขี่ไม่ค่อยรู้ครับไม่ค่อยได้สนใจเรื่องมันจุกจิกครับมันนิดๆหน่อยๆมันจะไม่ได้ทำให้เราต้อง มันไม่ได้ทำให้เราต้องรู้สึกได้ครับว่าแบบ มันจะเสียแล้วนะอะไรเงี้ยเพราะปกติเนี่ยคือลูกค้าที่เจอนะครับที่ผมเจอเลยอ่ะคือสตาร์ทไม่ติดเลย สตาร์ทไม่ติดเลยก็แนะนำเบื้องต้นก็คือไปเปลี่ยนแบตก่อนเปลี่ยนฟิวส์อะไรให้เรียบร้อยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วอ่ะคือเปลี่ยนหมดทุกอย่างแล้ว ก็ไม่ติด สตาร์ทยังไงก็ไม่ติดแต่หลักๆแล้วอะครับให้ดูไดสตาร์ทก่อนไดสตาร์ทเนี่ยคือเวลาเราสตาร์ทอะครับมันจะต้องมีเสียงกระตุกของเครื่องยนต์เสียงชัดๆเสียงอะไรเงี้ยเหมือนเราสตาร์ทนะเนาะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมันจะต้องสตาร์ทติดแต่ตอนนี้คือมันจะเงียบเลยเงียบนะคือปั้มติ๊กมันหลับที่เขาเรียกครับปั๊มก็คือปั้มติ๊กเสียแหละหลักๆคือปั้มติ๊กเนี่ยมันมีมันเป็นระบบจ่าย ระบบเป็นเหมือนไปเปิดปิดลิ้นนะครับของเชื้อเพลิงครับคือมันจะต้องมีน้ำมันหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดทีนี้คนที่ เสียเนี่ยคือบางทีอ่ะปล่อยน้ำมันแดงบ่อยๆนะครับบ่อยๆเลยคือน้ำมันมันไม่มีหล่อเลี้ยงเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเสียครับปั้มติ๊กเนี่ยคือต้องมีน้ำมันตลอดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้ำมันเนี่ยถ้าเราไม่ได้ใช้รถนะครับ เราต้องเติมเบนซินไว้เพราะว่าโซฮอล์บางทีมันระเหยเองได้นะครับก็เป็นปัญหาอีกตรงนี้ก็คือต้องแก้นะครับตรงนี้ก็คือต้องมันอยู่ที่พฤติกรรมด้วยครับของคนขี่ด้วยแล้วก็อายุการใช้งานมันอาจจะเสียเองได้ด้วยหรือว่าอาจจะออกรถมาไม่นานเสียก็ได้ถ้าออกรถมาไม่นานเสียก็ให้คุยกับทางศูนย์เขานะครับเขาก็มีเคลมให้นะครับก็ลองคุยดูแต่วันนี้ก็มาบอกเรื่องประมาณนี้ว่าเอ้ยเวลามันเสียเนี่ยอาการจะประมาณไหนคือดูได้เลยครับไม่มีเสียงอะไรเลย สตาร์ทยังไงก็ไม่มีเสียงเลยนั่นนะคือปั้มติ๊กเสียแหละหลักๆนะครับที่ผมเจอมาแต่ว่าค่อนข้างเสียยากนะไม่ได้เสียง่ายเป็นหลายร้อยคันจะเจอสักคันหนึ่งอะไรเงี้ยหรือว่าอายุการใช้งานหลายปีอย่างรถผมเนี่ยใช้มา 6-7 ปีก็ไม่เคยเสียนะปั้มติ๊กอ่ะคือมันแล้วแต่คนด้วยครับแล้วแต่พฤติกรรมการใช้รถด้วยเนาะก็โอเคเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมาแนะนำแล้วจะมาอธิบายให้ฟังใหม่นะครับคลิปหน้าเจอกัน